เอ้ยเอ้ยเอ้ยจอย มันคาบไม้พร้อมเร็วๆ
ลิมาไม่ต้องฆ่า มันเข้ามาทำไมปล่อย
<laughs>
ลิไอ้ทีปล่อย
มึงไม่ฆ่าว่าหาแม่มึงนี้
มึงคิดถึงว่ามันเข้า
<laughs> ไปลูกไป
ยังจะเข้า มึงคิดถึงว่ามึงคาบนี่แหละ
เอ้า
เฮ้ย
ลงไปเร็ว มาลีมาเร็วมาลีเร็ว
หนีไปนู่นแล้วเฮ้ย ยี่ไปเอาขวดเดนันอีนั่น
เออ
เอาแลน
เอาแลนวายแลนวายน้ำโชว์ทำให้เด็กมันดูแลน
แลนมึงมาแบบนั่นแทน
เอาแลนทำให้เด็กมันดู เอาตายตาย ตายตาย
กูละกัน กูละกันก็มึง เฮ้ย ดูเด้อเดี๋ยวหนูไปดูเฮียกันนาชาก่อน แม่เดี๋ยวหนูไปดูเฮียกันนาชาเดี๋ยวหนูมาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะทิมันลงน้ำลึกแล้วเฮ้ย
ฮะ
จอยกะทิมันลง